ดิฉันนางสาวภนิดารอสังวานะคะ รหัสนักศึกษาห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งสามสองวันนี้ก็ทำเป็นงานที่สิบชิ้นงานอะไรก็ได้นะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ เปิดไปที่ SolidWorks นะคะ อยู่ขึ้นมาใหม่เลือกที่ Assembly นะคะ เราจะเบาชิ้นงานออกมานะคะ หลังจากนั้นเราก็ insert ชิ้นงานออกมา อ่า เราทั้งสองสองชิ้นนี้จะให้สวมเข้าไปนะคะ เราก็เลือก เบส ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะเอามาลักษณะนี้เอาไว้คลึงๆนวดๆหลังได้นะคะ ค่ะ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ